โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยปี 2025 ชูต้นแบบ Transformation Leadership School การวางยุทธศาสตร์การสอนขับเคลื่อนความโดดเด่น นักเรียนทุกชั้นปี ปักหมุดอัตลักษณ์กุลสตรีวัฒนา Wattana Character 7 ประการ จุดเด่นกลยุทธ์สร้างกุลสตรีคุณภาพสูงสู่สังคมไทย ยาวนานกว่า 150 ปี ปลื้มคณะนักร้องประสานเสียงคว้ารางวัลระดับโลก ปั้นคนดังในแวดวงเพลงและบันเทิงจำนวนมาก นางสาวลานทิพย์ ทวาทศิน ผู้จัดการโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยเปิดเผยว่า ในการก้าวสู่ปีที่ 150 ในการดำเนินการสร้างผู้นำกุลสตรียุคใหม่ โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนับว่ามีหลักสูตรการสอนที่หลากหลายตอบสนองความต้องการของทุกครอบครัว เน้นการฝึกทักษะของนักเรียนหญิง เพื่อให้ทันต่อโลกที่เปลี่ยนไปในแต่ละยุคแต่ละสมัย ภายใต้สิ่งแวดล้อมสีเขียวสอดคล้องกับ WHO โรงเรียนมีมาตรฐานสูงกว่ากำหนดถึง 2 เท่า ตลอดจนมีระบบการรักษาความปลอดภัยระดับดีเยี่ยม เพื่อสร้างผู้นำกุลสตรียุคใหม่ที่เปี่ยมด้วยความรักโลก รักตนเองและรักผู้อื่น เพราะเราเป็น School of Love เน้นจุดยืนคือ ฉลาดเทคโนโลยีภาษาดี ดนตรีเด่น เน้นทักษะชีวิต คิดอย่างมีคุณธรรม มีความเป็นผู้นำอย่างกุลสตรีไทย
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราก็เคยเป็นเด็กในทีมคอรัสของโรงเรียน ยุคพี่หนิงน่าจะก่อนแบบ
ใช่ค่ะ
มากค่ะ
พี่หนิงรุ่นร้อยอะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รุ่นร้อย
อันนี้รุ่น 110
ไม่รู้อายุเลยนะคะ
ของพี่หนิงนี่น่าจะรุ่นครูมาลัยวันไหมคะ
ใช่ค่ะ อาจารย์มาลัยวันค่ะ
นะคะท่านอาจารย์มาลัยวันแต่รุ่นแบบเนี่ยจะเป็นรุ่นอาจารย์ดรวิภาคงคากุล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านเสียไปแล้ว
อ่า
แล้วก็ต่อด้วยอาจารย์จันแรมสโรสบอก
รุ่นเราน่าจะเป็น
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ไหมคะค่
อาจารย์จันแรมอ๋อทันเหมือนกัน
น่าจะทันอาจารย์จันแรม
ะ
ใช่ไหมคะ คือเราเรียนร้องเพลงจำได้ว่า มาวัฒนาตอนป.5 เจอคลาสเรียนร้องเพลง
อื
ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
ม
อยู่โรงเรียนเก่าก็ไม่มี แล้วก็เจอเรียนร้องเพลงทุกปี
อืม
แต่นอกนั้นมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีอย่างอื่นเสริมไหมคะ
ก็อย่างรุ่นของเฟิร์นจะเป็นรุ่นช่วงอาจารย์จันแรมค่ะ แล้วก็
อืม
ตอนที่เข้ามาเนี่ยรุ่นพี่ม.6 ในปีนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่ไปร้องกับการนักเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเข้าเราอยากไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วได้ไปไหมคะ
ได้ไปแต่ว่าเป็นในช่วงของเฟิร์นเป็นประเทศจีนค่ะเป็น
อ่า
International Choral Festival เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่แล้วก็จะมาเจอน้องมิ้น
ใช่
ค่ะ
ต่อ
จริงๆมีน่าโตมาแบบยุคคอรัสตั้งแต่ประถมเลยค่ะก็คือเห็นพี่เฟิร์นก่อนแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือมินรู้จักพี่เฟิร์นแต่พี่เฟิร์นอยู่มัธยมแล้วมินอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ประถมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเก่งจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ตามเขามาอยู่คอรัสด้วยตั้งแต่ประถมแล้วก็มัธยมเงี้ยก็จริงๆก็อยู่กับอาจารย์สถิตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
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 ตั้งแต่ยุคแรกเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้คุณเฟิร์นก็ยังเป็นนักดนตรี
ค่ะ
ใช่
เล่นเปียโนซึ่งเจอเขาบ่อยในหลายงานมากแต่ไม่เคย
ด็อกเตอร์
ค่ะ
ทราบว่าเป็นรุ่นน้องวัฒนา ไม่เคยอดตัวเลย
รุ่นเดียวกัน พี่เจนตามไปดูเขาถึงนู่นนะคะที่ เยอรมนีค่ะ เขาไปเล่นถึงที่นู่นนะคะ
ส่วนทางนี้ก็คุณหวานซาซ่า มีเราเนี่ยสองสามคนเนี่ยที่ออกมาสาย ที่จะไม่ใช่ทาง classical แต่จะมาเป็นทางร้องเพลงเป็นอาชีพนะคะแล้วก็คุณสันติธรนี่ก็เป็นพิธีกรลอร่าอันนี้ทัน
ก็แปลว่ามีการเรียนการสอนในการตั้งแต่ ยุคแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือโรงเรียนวัฒนากับเสียงเพลงนี่ไม่เคยหยุดเลยนะคะ150 ปีเนี่ยเพราะว่าเพลงของเราก็เริ่มมาจากเพลงในโบสถ์เพลงฮิมมันก็เลยแบบมีความเชื่อมโยงกันโดยตลอดถ้าส่วนตัวเนี่ยล่าคือดีใจมากเพราะว่าล่ารู้สึกว่าในประเทศไทยเนี่ยวงโยธวาทิตดังมากระดับโลกแต่ทำไมไม่มีใครรู้ว่าคอรัสประเทศไทยเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกเช่นกันเป็นแบบเป็นรางวัลโอลิมปิกเป็นรางวัลโอลิมปิกแห่งเสียงเพลง
แล้ว รู้แล้วฝากด้วยนะคะคือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรียนร้องเพลงนะคะ คืออย่างตอนรุ่นแบบเนี่ยแบบเล่นเปียโนร้องเพลงชาติเราก็เล่นกับเปียร้องกับเปียโนนะคะเดินเข้าโบสถ์น้องๆเดินเข้าโบสถ์ก็ต้องเล่นเปียโนคลอให้น้องๆเดินแล้วเราอยู่โรงเรียนคริสเตียนแต่เราไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่เราได้รับการสอนในเรื่องของจากหลักของคริสเตียนมันมีแต่เรื่องของความ
เป็นคุณธรรมเป็น
คุณธรรมแล้วคุณธรรมนำวิชาการนี่ของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกินข้าวก็มีเพลงรับประทานอาหาร
มันเลยซึมซาบเข้าไปในจิตวิญญาณเรานะเนาะ
อาหารประจำวัน ที่ผู้จัดสรร และบริการ บิดามารดาพระเจ้าทรงประทานให้เราอิ่มน้ำสำราญวัฒนาขอบพระคุณอาเมน
แต่ของพี่เจนไม่ใช่
ของ
พี่เจนต้อง
พี่หญิงละ
โมทนา
มีอาหารดอกไม้บานและแดดฝนไม่เคยพ้นภัยมีสุขแสนสบายถวายโมทนาอาเมน
โทษนะคะคุณทันได้ยังไง
พี่ยังจำไม่ได้เลย
อะไรของรุ่นพี่ค่ะ เขาพูดกันถึงรุ่น120กว่าพี่รุ่น93
นอกจากเสียงเพลงแล้วยังมี เด่นด้านไหนอีกบ้างไหมคะสำหรับ
ภาษาอังกฤษ
ใช่ภาษาอังกฤษ
ขอยืนยันเพราะว่าเราเป็นเด็กไทยที่สามารถ พูดภาษาอังกฤษสื่อสารเอาตัวรอดได้จากโรงเรียนตอนเด็กเรามีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ฝรั่ง
ต่างชาติ
มาสอน
พวกมิชชันนารีค่ะตอนนั้นเราเรียนแหม่มแซมจำได้
แหม่มเจน
แล้วก็เราก็ร้องเพลงนะคะตอนนั้นเราก็ร้องเพลง ไม่ใช่เพลงแบบนี้แต่จะเป็นเพลงเขาเรียกอะไรพื้นเมืองของอเมริกาของอังกฤษนะคะยังจำได้เลยว่า ร้องเพลง Crying cockles and mussels alive alive oh
เสียงเพราะ
เนี่ยเพลงเก่าๆพวกนี้ค่ะพื้นเมือง
จริงค่ะเด็กวัฒนาคือโตมากับเสียงเพลงเลยค่ะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็เรื่องของศีลธรรมอะไร
ก็แบบ ก็แปลว่าทางเราก็สามารถสู้กับโรงเรียนที่ทุกวันนี้ก็จะมีโรงเรียนนานาชาติที่ เป็นการแข่งขันกันมากในด้านภาษา
คือ position ของเราเนี่ยนะคะเราไม่ได้แข่งกับนานาชาติเลยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถเก็บเงิน เป็นล้านบาทต่อปีเนี่ยนะคะค่าเรียนเราแค่เป็นแสนนะคะ แสนนิดหน่อยต่อปีแล้วเราก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่แล้วก็อยู่ประจำด้วยนะคะทานอาหารเนี่ยมีทั้งอาหารว่างอาหาร หลักแล้วก็อาหารว่างมื้อบ่ายอีกอะไรต่ออะไรพวกนี้ค่ะกลางคืนมีนมให้ทานอีกด้วยเนี่ยค่ะ
หม่ำว่ามันไม่ใช่เรื่องของว่าเราจะแข่งในเรื่องของ international ภาษาหรืออะไรนะคะจริงๆโรงเรียนวัฒนาดั้งเดิมคือ Missionary America ท่านมาเปิดโรงเรียนนี้ก็คือ Miss Edna Sarah Cole เพราะฉะนั้นเรื่องภาษามันมาจากตอนนั้นแล้วครูของเราก็คือเนี่ยค่ะศิษย์เก่าที่มาเป็นครูมาเป็นผู้จัดการมาเป็นอะไรก็สานต่อมันก็เลยทำให้เราเหมือนเรามีวัฒนธรรมของเราที่จะต้องเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็มารุ่นของเราเราก็เรียนตามหลักสูตรกระทรวงแต่เรื่องร้องเพลงก็ ไม่เคยทิ้ง
มากกว่าเยอะ
ใช่ค่ะมีได้
มากกว่ากระทรวงเยอะเลยค่ะใช่
ไปใช้อาชีพนี่ก็คืออย่างคอรัสเนี่ยคือร้องเพลงในโบสถ์ร้องเพลงในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้องทุกวันน่ะ
มีทั้งวันศักยภาพเลยค่ะคืออย่างที่ทำงานสายแบบอ่านข่าวใช่ไหมคะพิธีกรอะไรเงี้ยคือพอเราไปทำงานเราเจอคนอาชีพเดียวกันอ่ะมันจะเห็นเลยว่า ภาษาเรา ได้ แข็งกว่าแล้วพอมันมีภาษาที่มันมากกว่าหรือว่าแข็งกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการต่อยอดในการที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีในการต่อยอดหน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าภาษาเราแข็งจริงๆเพราะว่าคือเคยไปคุยกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าไม่จำไม่ผิดอนุบาลเราก็ A B C D กันแล้วนะแต่ว่าบางโรงเรียนอ่ะเขาอาจจะเริ่มช่วงประถมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเราได้ซึมซับมันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะโดยที่ไม่ได้ถึงกับยัดเยียด
ไม่ได้ถูกบังคับ
ใช่แต่ว่าเหมือนมันซึมซับมา
เราสนุกกับภาษา
ใช่ใช่ ชั่วโมงเรียนอังกฤษเยอะมากค่ะจำได้ค่ะ
จริงวันนึงไม่รู้กี่ชั่วโมง
ใช่
คลาส
ภาษาอย่างเดียว
แล้วครูสอนภาษาอังกฤษตอนนั้นนะคะแหม่มเจนซึ่งเป็น คุณยายของน้อง ลูกพี่อ่ำอ่ะ แหม่มเจนตอนนั้นนะคะสอนเนี่ยจำได้ว่าในชั่วโมงเรียนนะคะให้ตบมือ แพงจำได้ป่ะ Hi it's good to see you you look wonderful so do you แล้วก็
สนุก
เจ๋งจัง
คือแบบอะไรแต่มันอยู่ในมันอยู่ในตัวเรามาตลอด
หัว
จะมีวิธีอย่างเงี้ย
ใช่
นอกจากนี้ก็ยังแบบผลิตคนดังเข้าสู่วงการบันเทิง
โอ้เยอะมากคือเราจะเตรียมงานนี้เราก็เลย list ออกมา
ผิงผิง
อ๋อใช่ผิงผิงด้วย
ล่าสุด Golden Song
แล้วมีใครอีกนะโอ้เยอะมาก list ออกมาเนี่ย50 กว่าคนน่ะ50 กว่าคนนะคะในวงการ
หวาย
หวาย
ปัญญา
แต่พี่แหวนพิธีกรเฉย
ๆเรื่องเดียวกับหวาย
เยอะแยะ
มีเบลมี ใครนะ คุณนาตาลีเจรวนนท์ใช่
น้องลีใช่
เยอะเยอะมากค่ะ list ออกมานี่ประมาณ 50-60 คนได้เลยอะค่ะเฉพาะในวงการบันเทิงนะคะ
เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่หวานว่าโรงเรียนเราผลิตนักร้องเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่
เยอะมาก
น้องเฟย์น้องฟางด้วย
ค่ะ
เรียกได้ว่าที่นี่สามารถแบบว่า ให้คุณไปต่อยอดของตัวเองได้แล้วนะ
ถูกต้อง
ใช่แล้วแต่ใจเขานะฮะว่าจะไปทางไหน อย่างตัวแม่เองตัวแม่อะไรตัว ก็อยู่ที่นี่จนถึง10 กว่าขวบอะค่ะแล้วถึงย้ายไปโรงเรียนที่นิวซีแลนด์ไม่รู้สึกว่านั่นเลยไม่รู้สึกว่าด้อยเลยเพราะภาษาเรายังแน่นอยู่เลยตอนนั้นนะเราไปต่อเราไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหจะต้องแบบโอ้โหอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนได้ภาษาไว้เยอะแล้วส่วนลูกสาว ตอนนั้นจะต้องเข้าโรงเรียนแต่ต้องอยู่ประจำก็เลยไปอยู่สาธิตเขาบอกเลยภาษาไม่ได้ดีเด่นอยู่วัฒนาแล้วก็ไปอยู่นั่น top เลยอ่ะคือแบบว่าสบายเลยเอาต่อยอดไปได้เลยอะค่ะเพราะภาษาอังกฤษที่นี่ดีมากๆ
เน้นที่พี่เจนพูดอะแบบว่าชัดค่ะ คือเราเป็นโรงเรียนที่พี่เจนสรุปแบบว่าเรื่องภาษามันมาได้ยังไง เรื่องร้องเพลงมาได้ยังไง แต่สุดท้ายแล้วเราโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพ
ใช่
เราต้องมีคุณธรรมคือ
ใช่
เรียนอะไรล่ะ แล้วก็เข้าโบสถ์แล้วก็ฟังพระคัมภีร์แล้วก็คือมัน
วินัย
แล้วมันอยู่ประจำต้องจะอดทนแค่ไหนถึงจะอยู่ประจำได้โดยไม่มีพ่อแม่มาคอย
ใช่
support
24 ชั่วโมง
ค่ะ
5 วันต่อสัปดาห์
พวกเรายอมสอบตกนะคะ แต่ว่าเราไม่ลอกข้อสอบใคร
ใช่ค่ะ
ใช่สุกระดาษเปล่า
I will be true
แค่ซ่อม
I will be
ใช่
ใช่ร้องได้ไหม
เรามีเพลง
เราต้องร้อง
ฉันจะสัตย์ซื่อ
ใช่ใช่
เพราะคนเชื่อถือไว้ใจฉัน
คือทุกอย่างในโรงเรียนเราที่เป็นคำสอนนะคะ มันมักจะมากับบทเพลงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ถึงเราจะแบบอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเขาสอนว่ายังไง แต่พอเรานึกเป็นเพลงปุ๊บเนี่ยมันออกมาเป็นคำสอนเลยค่ะแล้วทุกอย่างก็อิงตามคริสตศาสนาเป็นทุกประการ
ใช่ คือมันแบบมีส่วนผสมของความเป็นไทยกับความเป็นสากลที่มันลงตัวกันนะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้ค่ะแบบการตลาดประเทศไทยนะ การตลาดการศึกษาเนี่ยพ่อแม่หลายคนมองหาโรงเรียนที่ให้ภาษาในบริบทของความเป็นไทย เพราะฉะนั้นเราเลยมั่นใจว่าโรงเรียนวัฒนาตอบโจทย์มากๆค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลย
ขอเสริมในตรงนี้นะคะ เพราะว่าพอดีพี่หนิงพูดถึงเรื่อง
ดีใจมากเลยได้ยินเสียง
เชิญเลยค่ะ
ก็เลยจะเสริมว่าอย่างที่บ้านเฟิร์นเนี่ยคืออยู่เราอยู่วัฒนากันมานะคะ ตั้งแต่รุ่นคุณยาย ซึ่งคุณยายเนี่ยเฟิร์นไม่แน่ใจว่าเขานับรุ่นยังไง น่าจะเป็นรุ่นประมาณแบบสงครามโลก แล้วก็เป็นรุ่นแรก ๆ ที่ได้เจอแหม่มที่มาสอน แล้วก็คุณยายเนี่ยคือเป็นนักแปลที่มีชื่อเสียงถ้าเป็นรุ่นก่อนน่าจะรู้จักก็คือคุณอมราวดีนะคะ
รู้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นข้อพิสูจน์ว่าเรื่องภาษาเนี่ยเรามีความสามารถมาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าการออกไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยคือเราพร้อมมากมาตั้งนานแล้ว
ใช่
ค่ะ
จริง
ค่ะเราเป็นที่หนึ่งด้านภาษาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4หรือรัชกาลที่5ที่พี่เจนเล่าให้ฟังว่า
คือรัชกาลที่5เนี่ยนะคะได้ขอให้นักเรียนวัฒนาเนี่ยไปช่วยต้อนรับแขกต่างประเทศค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นโรงเรียนเดียวตอนนั้นรัชกาลที่5เรียกโรงเรียนแบบโคนะคะเป็นโรงเรียนเดียวที่สามารถจะ มีเด็กผู้หญิงที่จะไปต้อนรับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ มีมารยาทแบบฝรั่งอะค่ะได้
คือมินว่าทั้งหมดทั้งมวลเลยทำให้เด็กวัฒนาจบไปแล้วมันต่อยอดได้ทุกสายอะค่ะบันเทิงก็ได้วิชาการก็ได้คือจะเห็นว่าเรามีศิษย์เก่าอยู่ในทุกวิชาชีพจริงๆแล้วในแต่ละคนคือเราก็จะเห็นชื่อตามสื่อตามอะไรที่เป็นที่รู้จักกันอยู่เพราะว่าคือมันแน่นในทุกทางแล้วทุกคนก็ได้มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพตัวเองตอนที่อยู่ที่โรงเรียนได้เจอตัวเองเหมือนที่พี่เจนบอกว่ามันมี self-esteem ที่ทุกคนจะได้รู้จักตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเอง
ค่ะจริงเพราะว่าเรา women empowerment เนอะ
yes ของรุ่นแม่นี่คือคุณยายมาเลยค่ะคุณแม่สามีวัฒนาทั้งคู่มาพี่ก็วัฒนาลูกแหวนก็วัฒนาแต่นี่เสียใจที่สุดแล้วไหวก็นะเสียใจที่สุดคือหลานตอนนี้5 เดือนเป็นผู้ชาย ก็เลยขอสักคนได้ไหมคะ
อนุบาลรับ
อนุบาลค่ะ
เพราะว่าลูกสาวนี่แหวนตลอดบอกตลอดเวลาไม่อยากส่งอินเตอร์เพราะอยากให้มีความเป็นไทยอยากให้เขียนไทยได้อ่านได้คล่องแล้วก็ค่อยโตแล้วค่อยเป็นภาษาอังกฤษทีหลังก็ได้แต่อยากได้ความเป็นไทยนะคะ
กราบเรียนเชิญเลยค่ะอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3เรารับเด็กผู้ชายนะคะ
สุดท้ายแล้วขอฝากถึงโรงเรียนที่เราภูมิใจ
เอาเชิญกันเลย
เอาพี่เจน
คุณแหม่มค่ะ
แหม่มเลยน้องแหม่มเลยน้องแหม่มเลย น้องแหม่มเป็นตัวแทน
ก็อยากจะบอกว่าวัฒนาวิทยาลัยไม่ใช่แค่โรงเรียนค่ะสำหรับแหม่มคือพ่อแม่ เพื่อนพี่และก็ทุกอย่างที่หลอมรวมเป็นตัวเรานะคะแหม่มคงไม่พูดว่าเราเป็นคนดีแต่แหม่มว่าแหม่มมั่นใจว่าแหม่มได้อยู่ในโรงเรียนที่ดีก็ เสียดายตัวเองไม่มีลูกฝากลูกคนอื่นเข้าโรงเรียนนี้มาเยอะแล้วแต่ตัวเองไม่มีโอกาสแต่เราภูมิใจที่คุณแม่ส่งเรามาโรงเรียนนี้ค่ะวัฒนาวิทยาลัย
ค่ะ